จังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช 11 กรกฎาคมค่ะ ที่บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายธัญวัฒน์ ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ท่านได้นำจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ รวมพลังแรงกายแรงใจช่วยกันทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจิตอาสารวมพลังสร้างความสามัคคีกันอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดมหาสารคามได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งประชาชนจากทุกภาคส่วนจะได้มีโอกาสร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเป็นการช่วยกันทำความสะอาดถนนนครสวรรค์ ช่วงหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ถึงบริเวณวงเวียนหอนาฬิกาค่ะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคี มีความสุข และประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนค่ะ โดยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ เพื่อให้เกิดความรักความผูกพันใน 4 สถาบันหลักของชาติ คือ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชนค่ะ